สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องระยะห่างของเหล็กจันทันนะครับ ที่เราทำบ้านนะครับ ส่วนใหญ่เป็นงานต่างจังหวัดนะครับ ไม่ได้มีหลักการอะไรเลยนะครับผม คือถ้าเป็นบ้านไหนที่ว่ามีแบบมีอะไรเนี่ย เราต้องดูตามกำหนดในแบบนะครับ ว่าระยะห่างของจันทันเนี่ย ห่างเท่าไหร่นะครับเขาจะเขียนไว้ในแบบนะครับ เพราะว่า ผู้ออกแบบเขาจะกำหนดมาแล้วนะครับ เพราะว่ามันอยู่ที่หลาย ๆ อย่างขององค์ประกอบนะครับ เรื่องขนาดของเหล็กเอยแล้วก็แผ่นหลังคางั้นนะครับ อย่างส่วนใหญ่เลยบ้านต่างจังหวัดเราจะเป็นหลังคาเมทัลชีตอันนี้ผมเอาแบบงานบ้านๆนะครับ จันทันก็คือตัวนี้นะครับ ตัวที่วิ่งข้างบนเนี่ย ถ้าท่านใดที่เคยได้เห็นผมเขียนในแบบ สาม ดี นี่ก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับผม คือการทำงานก็แล้วแต่เทคนิควิธีการทำงานของช่างนะครับผม คือจันทันก็ตัวนี้นะครับ ก่อนที่เราจะติดแปนะครับผม ส่วนใหญ่เลยงานต่างจังหวัดก็จะเป็นเหล็กกาวาไนท์นะครับ บางหลังก็จะใช้เหล็กกล่องสามคูณนิ้วครึ่งบ้างสี่คูณสองนิ้วบ้างก็แล้วแต่เรานะครับ แล้วแต่งบดุลเราด้วยนะครับผม ทีนี้ผมจะมาให้ดูว่าการวางเนี่ยระยะห่างของจันทันเนี่ยห่างเท่าไหร่นะครับ จันทันนั่นคือตัวที่ชี้ลงเนี่ยครับ คือตัวก่อนที่เราจะติดแปนะ คืออย่างบ้านหลังนี้นะครับ สมมติว่าบ้านหลังนี้แล้วกันนะครับ บ้านหลังนี้ผู้ออกแบบก็กำหนดออกมาว่า ให้ห่างไม่เกินเมตรยี่สิบเราก็เอาไม่เกินเมตรยี่สิบนะครับ แต่ว่าต้องดูสเปคเหล็กอะไรด้วยนะครับ เขาจะมีองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างนะครับ ไม่ใช่ว่าเมตรยี่สิบแล้วก็ เราเอาเหล็กที่มันเล็ก ๆ มาเมตรยี่สิบมันก็ไม่ได้เหมือนกัน แล้วต้องดูหลาย ๆ อย่างนะครับ อย่างคานรับจันทันถี่ไหม ถ้าคานรับจันทันที่อยู่ใต้จันทันเนี่ยถี่เราก็สามารถวางห่างได้นะครับผม มันหลาย ๆ อย่างนะครับ ไม่ใช่ว่า วางได้เท่ากันหมดนะครับ เพราะว่ามันต้องดูด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเราวางห่างไป มันจะทำให้แอ่นให้ตกท้องช้าง หลังคาเราตกท้องช้างเนี่ยน้ำมัน น้ำมันจะย้อนตรงกลางได้เลยนะครับ มันสามารถไหลตรงกลางได้นะครับ เพราะมันตกท้องช้างนะครับ คือมันมีหลาย ๆ อย่างนะครับ ประกอบ สำคัญอยู่ที่คานรับจันทันนะครับผม ถ้าคานรับจันทันเรา แข็งแรง เราสามารถวางจันทันได้ห่างได้ เพราะว่าผมวางมาแล้วหนึ่งเมตรหกสิบ หนึ่งเมตรเจ็ดสิบก็ได้สำหรับหลังคาเมทัลชีทนะครับผม แต่ว่าแนว slope ต้องได้ด้วยนะครับ ความเอียงให้มากๆหน่อยนะครับผม ถ้าความเอียงน้อยๆเนี่ย ถ้าเกิดบางทีมันแอ่นมันตกท้องช้างเนี่ย ระยะจันทันเราห่างมันน้ำมันจะรั่วตรงกลางบ้านเราได้นะครับผม ก็อันนี้มันต้องอยู่ที่ว่า ความเหมาะสมด้วยนะครับผมคือการวางจันทันเนี่ยผมจะวางอยู่นะครับ มีอยู่ประมาณ สี่ห้า ขนาดนะครับผม คือไปถึงเมตรเจ็ดสิบเดี๋ยววันนี้ผมจะให้ดูนะครับ ให้ดูหน้างานจริงด้วย ก็มีการวางเมตรเจ็ดสิบเหมือนกัน แต่บ้านเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะห่างอยู่ประมาณเมตรสามสิบประมาณเนี้ย เมตรสี่สิบก็มีถ้าเป็นเหล็กกล่องสี่คูณสองนิ้ว เมตรสี่สิบเมตรห้าสิบก็มีนะครับผมคือไม่คงที่เลยนะ อย่างตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยที่ผมจะให้ดูเป็นโรงจอดรถเนี่ย อันนี้เมตรหกสิบนะครับผมระยะจันทันแต่ว่าคานหลักเนี่ยเราจะมีการถักนะครับผม เป็นคานถักแต่ว่าแปลนเป็นแปรคู่คือแปรคู่แปรเดี่ยวไม่เกี่ยวนะครับ ระยะห่างของแปรผมก็จะอยู่ที่ประมาณแปดสิบเซน คือตัวนี้วิ่งโชว์แปเฉยๆนะครับ แปก็เป็นเหล็กกล่อง นิ้วคูณนิ้วนะครับ เป็นเหล็กกัลวาไนซ์ทั้งหมดนะครับผมเราก็จะถัก ตัวจันทันหลักนะครับผมก็คือตัวจันทันหลักก็จะถักแต่ว่าตัวจันทันซอยช่วย จะห่างอยู่ที่ ตัวนี้นะครับ ช่องนี้ซ้ายขวาเนี่ยจะห่างอยู่ที่ประมาณเมตรหกสิบเมตรเจ็ดสิบประมาณนี้เลยนะครับ นี่แหละครับ เพราะว่าหลังคามันตกสองแผ่นกว่านะครับผม ก็ไม่แอนนะครับ ไม่ตกท้องช้างนะครับ สแปนแปดเมตร อันนี้เนี่ยครับ จะไม่เหมือนกันเลยฮะการวางจันทันทำไมเมื่อกี้บอกว่าเมตรยี่สิบเมตรสามสิบได้ อันนี้ทำไมเมตรหกสิบเมตรเจ็ดสิบได้ แล้วแต่ ตัวคานรับจันทันนะครับ แล้วก็ตัวถักด้วยนะครับผม คือจันทันอย่างบ้านนะครับ ถ้าเป็นเหล็กกล่องสามคูณนิ้วครึ่งเราก็จะห่างประมาณเมตรยี่สิบประมาณนี้นะครับผม ความหนาของเหล็กก็อยู่ที่ประมาณมิลห้ามิลแปดประมาณนี้งานต่างจังหวัดนะครับผม แต่ถ้าเป็นสี่คูณสองนิ้วห่างได้ถึงประมาณ เมตรสามสิบเมตรสี่สิบเมตรห้าสิบแล้วแต่เรานะครับผมประมาณนั้น คือแล้วแต่ความเหมาะสมของเราด้วยนะครับผม แต่ว่าการวางเนี่ยอย่างเงี้ยอย่าง <laughs> อย่างนี้นะครับผมอย่างนี้นี่ก็เมตรหกสิบเราไปทำบ้านไม่ได้นะครับผมเพราะว่าถ้าคานรับจันทันไม่แข็งแรงก็จะทำให้แอ่นและตกท้องช้าง ทีนี้มันอยู่ที่เรื่องการ slope ของหลังคาถ้า slope น้อยเนี่ย จันทันห่างๆน้ำอาจจะรั่วตรงกลางได้นะครับผม ครับวันนี้เลยเอาเรื่องระยะห่างของจันทันมาฝากเล็กๆน้อยๆนะครับเผื่อท่านใดที่กำลังกังวลเรื่องการวางจันทันนะครับผม คิดว่าน่าจะพอมีประโยชน์บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ